ป๊าดโธ่ ดาราเกาหลีมาแต่ไสนะ ปี๊บ ใส่วงใส่แว่นมา หมาก็จนเห่า ป๊าดโธ่ สมพอมื้อนี้จังสีเย็นๆ มีเกาหลีมานี่เอง
บ่มาแต่เช้าจังใด ว่าสิไปกินเห็ดบดอยู่ต่อไปแล้วตอน 8 แล้วลบมา สวัสดีจ้า
ว่าเจ้ตุ๋ยๆ กับไอ้อาจทุกคนกับบ่าวอาจ
มาก็มาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็อยากเป็นคนดวงนำพา
แตกว่าไปพัดตอน 8 นั่งหัวเต้นจนอยากตายแล้วก็มาซะ
คันเว้าเอียกะเลิศแท้
ๆ สิบ่ได้มาบ่มื้อนี้
จังว่ายังบ่เห็น สงสัยลาวบ่มาบ่จัก
โอกาสว่าอยากเฮ็ดก็ไปบ่อัดไป
เพิ่นน่าสิฮอดเตาแล้ว
โอ้ หวดตรงหวดเตา ลาวน่ะธุรกิจหลายอย่างทุกคน มื้อนี้
บ่ได้ขาย มีแต่ด่าง
บ่าวอาติก็มาเด้อจ้า
ไปเถอะ จะนะครับ ขึ้นไปลง ลงหาได
นี่ลงให้ได้ก็ได้ นี่ ทางไหนแม่นเบิด ลงได้บ่ไล่ขึ้นเลย
เจ้าก็ลงน้ำลังกับเขาขึ้นก็กล้าว่าบายเขาจะลงเจ้าจะขึ้น
แต่ว่าอย่าไปหาลงให้เขียวๆ เด้อ
รอดมืดฟ้ามืดฝนได้นั่นน่ะ
ป๊าด มื้อนี้เจ้ตุ๋ยๆ มาซอยเด้อทุกคน
อย่ามาส่งมาตื่นได้ยันเจ็บหัวเด้อจ้านี่เด้อ
เออ
มีดอกมีแต่พระเจ้าอยู่นี่นะ บ่มีแนวใกล้
อือหือ มาฮอดปุ๊บเพิ่นก็ลงเกี่ยวข้าวปั๊บเลยเด้พี่น้อง เจ้ตุ๋ยๆ นะ เพิ่นว่าย่านเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่ก็สิตายแม่นบ่
เออ อยู่เฮ็ดกระเต่ามันแตกแล้วบ่ได้มา
ข้อยละว่าคนอีหยัง เพิ่นว่าย่านหมู่เกี่ยวแล้ว แล้วย่านบ่ได้เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวเด้ ย่านบ่ได้ซอย
คนดูขนาด <laughs> พุ้น คลิปทำอิฐแต่เจ้ามาผู้ ก็บ่เป็นหยัง สบายหลายๆ เทื่อก็ได้จ้ะ <laughs> สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวย
โอ้ย ฝนตกเดือน 11 หนาวดี
เออ คู่ปรับอำมาลา
คนอยากมาแล้ว หนาวหนาวหนาวขนาดนี้
เออ คักคักคัก อันเจ้ เจ้าฮู้บ่ว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเฮานะ ฝนเอ้ย ตกลงมาเทินฮ้อนได้จังซั่นจังซี่
เออ เอามา
บัดเกี่ยวข้าวนาเพิ่นน่ะเงียบปานแป้นปิดปากเฮ เฮ้ย เงียบอยู่แจ๋พุ่น
เพิ่นก็อยากรอหัวควันบัดเสือพรเขาแล้วเนาะ
เออ ลงมาแฮงๆ ในเด้อฝนเอ้ยว่ะ แต่ของเพิ่นเมื่อคืนนี่ฟ้าฮ้องใส่เรา เราเงียบเลยมื้อนี้
ใครแล้วเพิ่นบ่หาหัวสิงไข่ไปปลูก
เอาซุมเพิ่นว่าคันมันสิตกอีหลีก็สิให้สะบุญปักหัวสิงไข่ว่าซั่น เกี่ยวข้าวพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้ว ป๊าด ไอ้มอนเราลงไปลุยอีหลีติ ห้ามพี่อวยหน้าลงมาทางพี้ก็ได้ ทางเอื้อยทางน้ำสาง อันนี้พรชัยทุกคนมึงเนี่ย ใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้ว ปีหน้าเอาเมียบ่จักนี่ฮะ ความสูงนะกายสวรรค์บ่ให้เว้าเนาะ อีแม่น่ะขึ้นไปเฮ็ดกินแล้วก็น้าสาว ข้าวนี่เนี่ยงามงาม
ข้าวนี่งามแฮงเลยเนาะ
งามดีหล่อ ป๊าด มื้อนี้นะ คนมาซอยหลายๆ เด้อพี่น้องเนาะ ป๊าด แล้วมันก็สิมีอยู่คนหนึ่ง เบิ่งแหน่ คือมาสบายแท้สบายว่า ป๊าดโถ ยังบ่ได้ฮู้เมื่อความคนอีกนะนี่นะ กะ ย้ำออก เขาเกี่ยวข้าวแล้ว
สบายกว่าหมู่
โคตรสบายเลย ออก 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 ขออนุญาตตั้งไว้เบิ่งแหน่ข้าวนะ อุ้ย เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งเจแล้วก่อน ผู้ใดเนี่ยเคยเห็นเจตุ๋ยๆ เกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่าในช่องสวรรค์น่ะ ทุกคนอาจสิบ่เคยเห็น
มาเด้อ ใครอยากเห็นเด้อ มาเบิ่งเด้อ มื้อนี้เด้อ
นี่ ผู้ไทยเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง ใส่ผ้าสลงเนาะ แล้วก็ใส่สายแอวพร้อม
แล้วก็บ่ได้กองก้นเด้อจ้า
จ้า เฮ็ดอะไรอยู่
เกี่ยวข้าวนอนเมบจ้า เกี่ยวข้าวแบบบ่ได้กองก้นเด้อจ้า
นอนเมบเกี่ยวข้าว ป๊าด เกี่ยวไวอีหลีหรอ
ข่อยปรุงพอดข้าวบ่ได้เป็นเด้อ
โอ้
จ้า
อันลายๆ นะคือเข็มขัดเราเด้อค่ะพี่น้อง ใส่แอว ใส่ผ้าสลงสุดยอด นี่แหละ ผู้ไทยเกี่ยวข้าว
นั่งรถเด้อจ้า เจ้าของนะ ย่านมันแล้ว ย่านมันเมื่อยเด้อจ้า
ให้หมู่ซอยซะเนาะ นี่
เป็นแค่นี้เด้เนาะ
ยังมื้อนี้เราปลดเกิบ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหนอง บ่คิดว่าสิเกี่ยวหนองใด เฮาก็เลยบ่ได้เอาเกิบโบกลงมา
จ้า บ่เป็นไร ไม่เป็นไรยุก ไม่เป็นไรยุก เฮ็ดเต่าแห้งขี้ตมกว่านี้ก็ยังลุยจ้า
เดี๋ยวเฮาสิ
อย่าพากดูหลายมื้อนี้น่ะ หากมื้อนี้มันบ่ได้คุ้มปานใดนะ มันก็เมื่อยคือกันเบิ่ง
โอ้ย
เราอะ ข้อยเห็นเขากินยังน้ำลายเฮ่แล้วอะ เราอยู่เมืองนอก ใหญ่อะนะ เขาโทรมา
เดี๋ยวสิอ้างสิ้นทุกคน เอาตั้งแต่เกิดมาในเทื่อทำอิฐในชีวิต
งามแท้
เนี่ยก็มีคนซื้อสิ้นให้สวรรค์เนาะ
โอ้ มันก็ดีเลย นี่ งามแต่ไปซื้อ
โคตรดีใจเลย ขอบคุณมากๆ นะคะ
เลือกผัดงาม
กะซ่างนะ เก่าใครใหม่เรานะ เจ้าบ่เคยได้ยินบ่ บางเทื่อมันอาจสิดีที่สุดก็ได้นี่ เจ้าเลือกหลายก็บ่ได้ดีเด้อค่ะ
พอเหลือผืนเดียวสุดท้าย ข้าวเบิร์ส
นี่
ก็งามแต่ว่า
จริงผืนนี้สวยนะ สวย ตอนแรกว่าจะเอาผืนนี้แหละ
ขอบคุณมากๆ นะคะ
ตอนแรกว่าจะเอาผืนนี้แหละ
นี่บอกมาละ
บัดนี้มันอุ้มทุ่มอยู่คือตัวเอง
ไปว่าเจ้าผู้ฮีคันฮีเขี้ยวแล้วแค่ที่เขี้ยวตอนเฮ็ดเวียกเนี่ยเอาผู้ชายมาเต็มอยู่กับไม่เฮ็ดเวียกเสียนี่
บ่มีเฮ้ยอย่าเว้าเรื่อง
เออ
เขี้ยวเอาผู้ชายมาเต็มอยู่
ยามเฮ็ดเวียกนะบ่ได้มีค่า
เราบ่ได้มานเด้เจ๊
กับบ่คันบ่เคี้ยว
ยามเขาเฮ็ดเวียกมาอยากอยากเขาเมื่อยแต่ว่าอีปลอบ เอ้ย
เออเพิ่นถ่ายแต่เขามาเชิง
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นนี่เพิ่นสิจำเป็นนะบ่อยากเว้า
เอาบุญตักมาดูน้ำธรรมดา
ถ้าเบิ่งโลดนะนางสิจำเป็นมื้ออื่นนี่เพราะแห้งเงินน่ะอันนั้นไปสิหลายๆนี่เด้อเออ
สิไปมื้ออื่นนี่บ่
เอามื้อ17
เนาะก็คือนั่นเฮาก็ว่าสิขึ้นมื้ออื่นแต่เฮาสิขึ้นกลางเว้นถาบ่วะ
นั่นขี่รถจักรขึ้นเนาะ
บ่ฮู้ว่ะ
เขาบอกว่าใครไปมื้อใด
เอาเขาสิไปซานุมาน
มื้อใด
ไปมื้ออื่นเฮ็ดคือหยังวะ
เอาแม่นบ่
เขาน่ะอยากไปก่อนนั้นเขาอันนะมันมื้อหนึงแล้วเขาวันที่18นะเบากี้สิไป วันที่17บ่เฮาคันว่าซุมเจ้าสิขึ้นตอนค่ำนะเฮาสิขึ้นตอนบ่ายแล้วเฮาขี่รถโดยสารขึ้น
เอามันคือ
เฮาอยากไป
มันคือซับกันเถอะวะ
เปลี่ยนยางเขียวถาหะนะ
ถ้าก็ขึ้นขี่รถใช้ทางขึ้นรถเฮ้ยขี่รถจักร
ขี่รถจักรขึ้น
วันที่18เขา
ขี่รถจักรนี่ง่ายสุดไป
นะ
แม่น
วันที่18
แป๊บเดียวก็ฮอด
รถสิบ่หลายเพราะฉันบ่เคยขี่รถเข้าเมือง
บ่หลายบ่ไปหลายปานใดพอไปพอมา
ที่จริงมันก็บ่ได้ไกลซ้ำลงบัดดิโอเนาะ
แม่น
สิไปเที่ยววางแผนสิไปเที่ยวซื้อแนวมาฝากแน่เด้อ
ฝากเงินมา
มื้อนึงมาฝากไม่ได้ฝากซื้อ
บ่มีเงินบ่ทันมีเงิน
มื้ออื่นวันเอียงก็บ่ฮู้เจ๊
มื้ออื่นวันพฤ
วันพฤหัส
พฤหัส
อย่ายกล้อเด้อลูก นี่ อยู่นี่แหละทุกคนเกี่ยวข้าวก็
มื้ออื่น17มื้ออื่นบ่สุดท้าย
18
บ่ไม่มีตังค์
เป็นหยัง
บ่มีตังค์
ใส่ยังไรให้ไปเบิ่งซื่อมันบ่มีแนว โอ้ยกินแบบว่ากินซื่อๆ200,000ก็พอแล้ว
บ่ได้พอเด้อข่อยสิใส่ต้องแม่ที่ต้องแกนี่
น้ำกระจก20,000แล้ว
โอ้ยมันสิกินได้จักอย่างเงิน200,000มันก็อิ่มแล้ว
โอ้ย200,000แล้วไปซื้อขนมข้าวโพดกินกับบ่อิ่ม
ไปลูกทัวบ่ได้นะ
แม่นแล้วเพิ่นเลยใส่32แมตรเถอะ
ไปสิกินแล้วก็สิฮอดลูกสิฮอดผัว
เอาก็เอาไปนำเลย
ไปน้ำมันก็เบิดหลายไปอีกคนละ200,000อีก
นางยากลูกยากผัวพี่น้องบุญกินก็บ่ได้ไป
แบตบ่เข้าบ่เชื่อ
โอ้
แบตสิเบิดแล้ว
ถ้าอำมาลาถืกเลขมื้อนี้จังสิไปพี่น้อง เพิ่นเล่าเลี้ยง เพิ่นเล่าสิเลี้ยง
ขี่รถจักรขึ้นก็ดีได้
ไปนี่บ่ไปดอก ก็นั่นถือก็ขอย่านไปแล้ว ย่านกินยังบ่ได้ละ สินอนนั่งกินอยู่ในคะน้านี่
เนาะ
อันสิเลี้ยงก็เลี้ยงแต่มื้อนี้ก็
ไปผัดเมารถผัดไปเฮาก็สิบ่ได้กินอีกแล้วเนาะ
ลองมึงดู
ลองดู ลองมึงดู
คิดว่าคือจังว่าอันนี้เราอาจจะ
สิบ่กินแล้วอื่นดอก สิกินแต่น้ำส้มนี่
ส้มบ่
อุ้ย ว่ามื้อวานนี่ก็คือว่าเที่ยงอยู่เที่ยงกินจนอยากตาย เที่ยงสิได้กิน
เจ้ เพิ่นบ่ได้อยากสปอร์ต
เออ คันกับมัน
คันกับลูก
เออ คันกับผู้ชายนั่นอยู่ไสกา คันกับผู้ชายนั่นอยู่ไสเพิ่นกาเนาะ
เออ ย่านแต่เขาบ่ได้กิน
ก็คือว่านั่นแหละเนาะ เขาก็คือเขาว่านั่นแหละเนาะ
อย่าให้ได้กัด
ก็คือว่าแหละ เฮ็ดค่อยดีกว่าเพื่อนเขาว่าเนาะ
แม่น เราบอกว่าหมู่น่ะบ่ได้เซิงเรา
จ้า เขาเนี่ยบ่ให้หมู่เซิงเฮ้ย
คักกะเด้
โอ้ย บ่นครับ บ่นใส่เบ็ดแล้วนี่เนาะ บ่นใส่เบ็ดแล้วนี่
มานอนเมื่อกี้นี่ไอ้
เอา
มื้อนี้บ่าวอาร์ตี้ก็มาเด้อจ้า
สบายดีเด้อทุกคนเด้อ มาเกี่ยวข้าวจ้า
ป๊าด โห สมพอจากอึ้มครึ้มฝนก็อยากมา พายุก็อยากเข้า
อาร์ตี้ อาร์ตี้สว่างยุ่ง
เป็นย้อนมาเกี่ยวข้าวซอย
มื้อนี้อาร์ตี้
ในเว้นเจ้าน่ะมันเห็นหุ่งอยู่เลยว่ามันครึ้มฝนตลอด
ครึ้มฝนได้มันจะบ่เหลื่อมตา
อย่ามาเว้ากรมอุตุนะ มันสิมาตอนบ่ายนี่
โอเค ซะเสื้อก็ได้
อย่านะ
ก็ดีนะ ซุมเจ้ามาถึงมื้อมันครึ้มเมื่อวาน
เนาะ สว่างยุ่มนะคะ ก็มานะจ๊ะ แต่ว่าตอนเย็นกลับไปนี่ก็โอ้ย พานางไปหาวิ่งไล่ผู้ชายน้อยเนาะ
เออ สิไป
แต่ละมื้อนะขาดไม่ได้นะจ๊ะ
เฮ็ดจั่งใด๋สักคนโสดเนาะ มันบ่ได้คือมีลูกมีผัวดิสนะ เฮ้ย
นางว่าชีวิตนี้ขาดคุยไม่ได้ นางว่า
สันว่า สัน
เออ
สันนี่เหรอ
จ้า เธอเว้าค่ะ
สันเหรอเว้านะ สันหรือเธอ
เธอว่าชีวิตนี้ขาดคุยไม่ได้ เธอว่า
กัดกันแล้วหนึ่ง
จ้า
ใจโคตรเลย
โอ้ คันอยู่ในนี่เกี่ยวข้าวใกล้เจ๊ไปตุ๋ยม่วนดีเนาะ
เจ้าฮักกะฮู้บ่ว่าอาร์ตว่าเจ้านะ มันก็อยากได้ลูกได้ผัวนะ
บ่ได้ ข้อยบ่ได้เคยเด้อ ข้อยยังโสดอ้อยต้อยอยู่ ข้อยบ่ได้เคยผ่านมือชาย
โสดอ้อยต้อยฮักจ่ายยัง เล็บเบิ่งเขาบ่อยู่นำกันไปหากองก้นอยู่สะพานลอยพู้น สิว่ามาโสดมาจีบเด้อ คันโสดก็มาโสดตอนเขาไปหาลองกองก้นอยู่สะพานลอยนี่แหล้ว
จ้า
อันนี้คือรู้ลึกรู้จริง
รู้ลึกรู้จริงนะจ๊ะ
อย่ามาว่าเด้อ มาโสดๆ เสียดๆ ให้กระโสดมือตอนเข้าไปให้เราสองคนอยู่สภาพ
อย่าให้นางได้ฮู้ความลับนะจ๊ะ นางเปิดปากว่าเป็นผีปอบนะ
จ้า
อันนี้นะบ่ได้มีคำจ้าง
ความลับไม่มีในโลก อย่ามาหา
เสแสร้ง
อย่ามาหล่อลิงนะจ้า
คันบ่อยากผิดใจกันนะ อย่าไปหาเว้าคำว่าโสดเด้อ ขยันบ่ได้หลับบ่ได้นอนนะ
เอานะจ๊ะบ่
เออ เว้าผิดแล้วก็คือ
โอ้ย ไปสิแตกน้ำก่อนเด้อ
เซาเมื่อยเด้อ เซาเมื่อย
แล้วก็มาเกี่ยวได้สองผ่อนเซาอีกแล้ว แล้วก็เกี่ยวได้สองผ่อนขึ้นไปเซา
ปะปะ บ่ต้องเซาเลย ไผบันเซาเมื่อยมาดกดนก้อนๆ กะ อันนี้ร้านนาบ่าวทุกคนอยู่บ้านนาหวา เราขึ้นมาซอยร้านเจตุ๋ยๆ เนาะ มื้อนี้บ้านนาหวามาสามคนพู้นเด้อ แต่ก็เงียบ เว้าได้แต่เจตุ๋ยๆ แล้วเงียบ เดี๋ยวผู้สาวได้นี่ฮะ
จ้า ร้อยทุจ้า
รุ่นเดียวกันบ่ ก็สมัยเกิดพร้อมกันบ่ล่ะ
โดย สวัสดีจ้า
เจ้าเกิดก่อนบ่
เกิดก่อน
อ๋อ เราเกิดก่อน <sighs> ปะ มันเป็นตมพี่น้องผู้
พี่น้องเด้อเนาะ
เปียกนะ คันบ่อยู่ ไปอยู่ฝั่ง <laughs> คันบ่ไปอยู่ฝั่งทางสาวบุญไออาจว่าสิไคอยู่ ปะปะ อ่ะ ให้เจ้าเย็นซะ ให้เจ้าเย็นซะพี่ไอ้
เย็นสบายเด้อพี่น้อง
เกี่ยวเข่าหน้าพาย ป่าแห้งแล้งบ่
อ้าว หมู่เพิ่นตก เพิ่นบ้านเพิ่นบ่ได้ตก
<laughs> ตั้งไว้ทางหลังดีกว่าทุกคน เป๊ดโถ
ใส่คะน้าก็ได้แต่ว่า
ได้ ปรุงรสอ้าย ได้เบิด
เลขก็บ่ถือเลขก็อิ่มแล้ว
ปรุงแนวใดก็ได้แบบสบายใจตามคนเกี่ยว บ่แม่นนาเฮาแห่ <laughs> เว้าลิ้น ปรุงได้เบิดจ้า กว่าสิได้กินนำได้กะ เถียงหูดับตับไหม้
พี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวนาเพิ่นนะ ปวดเยี่ยวก็บ่ให้ไปเยี่ยว ให้อดเอา
บ่ต้องเถียงกันเฮ้ย น้อยๆ ขึ้นไปนี่รอผู้ชายน้อยมานี่นะก็สร้างมาโลด
เออ โอเค
หิวน้ำก็ให้อดเอา ให้หิวแห้งๆ
ขึ้นไปนี่คอยสิรอผู้ชายน้อยนะเธอ
เซาเมื่อยเพิ่นก็บ่ให้เซาเด้อ
ก็พักผ่อนดูก็บ่ได้
คอยต้องว่าคัน
แดดอยู่แฮะ บ่ทันได้อยากขึ้นดอก
บ่ทันได้อยากขึ้นบ่ มันสิฮอดยามขึ้นแล้วบ่อยากขึ้นว่าซั่น
ไผสิอยากขึ้น เฮ้ย ฮ้อนแดดก็ฮ้อนแดด ไผสิอยากขึ้น
บ่อยากขึ้นก็บ่พาอยู่ดอก ฮะ
นางบ่ขึ้นดอก คันว่าว่าสิพาไปหาผู้ชายน้อยมื้อค่ำเนี่ย
อ้าโธ่
บ่ได้วันข้าวบ่ได้กินกัน มันฮ้องไปโลดแม่พญาในท้องนี่
ผู้บ่าวบ้านใดเอามาฝากนำแหน่ติ เจ้าบ่คิดว่าสิมีเนื้อคู่เฮาได้บ่จักคน
เบิ่งดู เบิ่งดูแม่หมอ เป็นตาได้ลูกได้ผัวนำหมู่อยู่บ่
โอ้ย นี่นะ บ่กล้าเบิ่งตอนนี้ ยันมันบ่คิ้ว มันไล่ตา มันแดดเนาะ
ยันมันบ่คิ้ว ขึ้นไปแล้วเบิ่งให้หน่อยเด้อ
โอ้ย กะพุ่นแล้วเฮ้ยเนาะ
มื้อเดียวเฮาสิเบิ่งดวงก่อนว่าส่งได้ผัวนำหมู่อยู่บ่
โอ้ย คันบ่ได้ 10 กะว่ายังสิน้อยนี่แหละเนาะ
<laughs> ว้าวคักก็ได้ ตอนนี้ยังไร้วี่แววมาก
ตอนนี้มันยังบ่ทันมาเฮ้ยเนาะ
คันพ้อเนื้อคู่นี่สิตบซะก่อนเนาะ
ตอนนี้มันยังอยู่เกาหลี
ขอหาให้ถาโดนโพดแฮะ <laughs> โอเคทุกคน
มันยังอยู่เกาหลีเนาะ
คลิปนี้ซอนก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิขึ้นแหละ พอแล้วนะ เกี่ยวไปครึ่งหนึ่งเลยก็พอเด้อ มื้อแลง
ได้ มันบ่แล้ว มันก็มาก็สิพอแล้ว
มื้อแลงมันสิเบิดบ่อนเกี่ยว
โอ้ย เบิดก็ดีกว่า เอาก็ลงเล่นน้ำไล่กัน
<laughs> ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า ไปแล้ว สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ มื้อนี้โฮมกันพี่น้องเลือกเบิ่งได้เลยเนาะ ทุกช่องเลยมื้อนี้ค่ะ สามารถกดเข้าไปเบิ่งได้ คันสิให้ดีก็อยากให้เบิ่งคู่ช่อง
เพราะว่าเร็วมากละค่ะ ที่ไล่อำอางอยู่
ตื่นแพ้ตะโลเจ้าน่ะ อย่าคืองูทำท่านนี่
นั่นเลขออกอยู่แล้วมื้อนี้งูเหลือมคนนั้น
นั่น <laughs> อีกแล้ว เข้ากันขนาด